เปิดเทอมวันแรกครับ
เปิดเทอมวันแรกก็กินซาลาเปาเลย
กินซาลาเปาเลย พร้อมไหมลูก พร้อมมาก ภูพิงพร้อมมาก
Yes!
ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหม ได้ ได้ครับ มันอร่อยเหรอครับ ไหนบอกว่าตอนแรกจะกินชิ้นเดียว แค่ชิ้นเดียว มันเบรกไม่อยู่ใช่ไหม เห็นไหม บ๊อกบ๊อกก็อยากกินกับพี่ภู โอ้ย กระเป๋า แล้วแม่ไปเอามาให้ใหม่
ไฟไหม้แล้วแม่
ระวังหนูเปื้อน มันโดดใส่
มันโดดใส่ มันโดดใส่เมื่อกี้ตรงเนี้ย โดด เอาบล็อกกินนะ
บล็อก
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย